อีก อีก
<laughs> วันนี้คือนะใส่คืองอบป่าเลย
ไปไป
รถจะหน้าเด้อ
ไปก่อน
รถจะหน้าเด้อเออรถจะหน้ามาเด้อ
ไปแล้ว
<laughs> รถจะหน้าไปแล้ววันนี้ อาจจะไปใส่ธงพายจะบ่ คือว่ามีธงพายอยู่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะเพราะว่าทางลาวทางไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วน้ำพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ดินใหม่แม่สะดวงเนาะโดยมื้อนี้ก็ทางลุงศูนย์เพิ่นสีมาขึ้นไม้เนาะใส่โค้งไม้เนาะพี่น้องสิขึ้นตอกไม้ใส่เนาะโดยมื้อนี้สะดวงก็ซื้อเครื่องซื้อของมามอบให้เพิ่นเนาะมีทั้งส้มแล้วก็มันเทศเนาะแล้วก็ยาดีกระเพาะเนาะหรือว่ายากากระต่ายเนาะพี่น้องเนาะสิมอบให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนะเพิ่นเจ็บกระเพาะเนาะเพิ่นกินแกงน้ำไม้ดองน้ำสะดวงเนาะมื้อนั้นเนาะโดยเพิ่นก็จะได้ไปใส่สโลมเนาะหรือว่าใส่น้ำเกลือเนาะพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวเราไปหับส้มน้ำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยนี่เนาะเครื่องสะดวงซื้อมาให้ทางลุงเพิ่นเนาะก็มีทาง ยาดีกระเพาะเนาะแล้วก็ส้มสองโลเนาะมันสองโลเนาะแล้วก็ข้าวพร้อมเนาะโดยเฮาก็สิเอายาดีกระเพาะไปให้เพิ่นกันเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นกินข้าวมาหรือยังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่นกันเลยเนาะ เนาะทางลุงเพิ่นสบายดี
เจ้าสบายดี
โดยกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
เพิ่นมาก่อนสะดวงเนาะมื้อนี้สะดวงก็ข้าไปตลาดเนาะอันนี้ยาดีกระเพาะเนาะทางแม่วิเพิ่นให้ซื้อมาให้แล้วก็
เจ้าเจ้า โดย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  เจ้าเจ้าเจ้า
มีทั้งส้มแล้วก็
เจ้า
มันเทศแล้วก็ข้าวเจ้าสอบหนึ่งให้เจ้าต้มข้าวเปียกกินเนาะ
เจ้าเจ้า โดยโดย
โดยขอบุญขอบคุณเพิ่น
เจ้าเจ้า ผมขอบใจเด้อ เราแม่วิอยู่ที่อยู่
ประเทศไทย
ประเทศไทย
โดย
ขอขอมกขอบใจนำแม่วิขอให้บุญคำนำสู่เจ้าเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆแม่
โดย
จ้า
กินยาเด้อบัดนี้
โดยโดย
อันตัวเป็นแท้งนะกินเป็นสุดเลยเด้อเพิ่นบอก โดย ซื้อยาใหม่เพิ่นหน่อยว่านี่เพิ่นก็เจ็บกระเพาะอยู่ประจำวัน
เจ็บอยู่แล้วว่านี่มาอดมานี่แหละมันเพราะว่ามันเวียกมัน
<laughs> โดย ย่อให้มันแล้วเนาะหอดมือมาเลยเนาะ
มันจำเป็นเด้เออ เออหอนมือมันแหละ
โดย
หอนมือหอนยามแล้วก็เลย
มื้อนี้มื้อนี้เห็ดหยังก็ลุง
มื้อนี้หันประกอบ ไม้ข้อสองเพิ่งแล้วก็
โอ้
ดั้ง
อยู่เทิงเนาะ
เออประกอบโค้งเลยแหละประกอบ
มื้อนี้ขึ้นขึ้นโค้งมันบ่
โดย
โดยโดย
เป็นโค้งแล้วมัน
โดยมื้อนี้ลูกชายมาซอยเนาะมื้อนี้
เออ
<laughs> ว่านี่เพิ่นก็มาซอยเนาะโดยโดย เดี๋ยวสิให้ลุงเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดย
เ
ค่อนข้างเนี่ยค่อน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 
จ้างมันเจ้า
อย่าไปไปดิ
มันหอมปู
เปิดอยู่เด้อทางนี้เด้อ อย่าปิดกันเด้อ
หนู ยิบกระตัดทิ้ง
ไฟทอด
ว่ามาบวกมาบวก
มันเย็น
ปีหนึ่งไปข้างบนบวกเด้อปีหนึ่งในมัน แต่ก็ทางลายขึ้นแล้วก็บริหาร ปีหนกมันหนักกิน หาหนกไม่ใช่ ลงมันเป็นหาหนก
หมดเหมือนหมวดเอาอันห้อง เอาตีนหมูไปห้องตีนโต มันมันออกเจ็ดหาแปดเลยเนาะ
เจ็ดหกแปดสองห้าแปด
ฮะสองหาแปด
อืมเขาชื่อ เจ็ดห้าแปด สามหกแปดโอ้ย ผิดเลย ไม่บอกเลยที่อยู่ทางกลาง
บ่มักอยู่ทางขอกมักอยู่ทางกลาง
นี่อยู่ทางกลางไงอยู่ทางกลาง บอกว่าอยากเชื่อเสียวเลยนี่
ทางกลางแล้วมันบ่เสียวบ่ทางกลางนะ
ก็บอกแม็กแม็กกันยางเลยนะ ครับบอกแม็กกับอีพรน่ะ
ตอนนี้กำลังพากันขึ้นเนาะ
เขาทรงตัวก็ได้
บอกเขาชำนาญแล้ว
ทางลุงซูนเพิ่นยังไปใส่วงกบประตูให้ป้านางเนาะ
เขาย่างก็ผู้เห็นบ่เงินเนาะย่างคือปานกระได
วงกบประตูห้องน้ำ
เขาเคยจะ
เอาเลยโอ้ยขาสั่นแล้วสั่นนี่ก็ไม่ขาสั่น
ข่อยบ่กล้าขึ้นนะข่อยย่านความสูง
คันขาสั่นแล้ว เฮ็ดบ่ได้
เห็ดคือแบบบ่เห็ดขึ้นบ่ยากเลยก็ได้
เฮ็ดได้บัดนี้ขึ้นไปยืนเบิ่งบ่
นี่แต่ว่า หาลุงจูนแล้วก็ชิยกอันนี้คอนี่ขึ้นแล้วก็ตอก ปกติเขาตอกมากขึ้นแล้วเนาะ
วางไว้ซื่อๆบ่อันนั้นไม้ทางเทิงนะ
นี่แหละ ไอ้หลอด
เออ
ตอกมาแป้นกายให้โหลดปีนขึ้น
ได้นะ
ยืนตอกทางเทิง
ตอกบ่ได้และคันบ่ตอกแป้นก่อน
เออไม่ตรง
บอส
สำคัญเด้
บ่ถึงไม่บ่ดักถึง
อบ่ถึงจำ
ให้ให้เราเอามาเปลี่ยนบ่
มันไม่ถึงบ่ถึงก็จะนี่จะต่อเอา นี่เลยสำคัญนี่ที่ต่อคอซองแล้วแล้วก็ใส่ดั้ง ใส่ดั้งคันว่าสีตีโค้งกับตี
เออใส่ดังแน่กะ
คันบ่ทันก็สี ปูขึ้น มือมือนี่นะ
ตามสร้างว่าเนาะ
อืมคันปูขึ้นเฮาก็สิได้ยืนสบาย
สร้าง สร้างเพิ่นว่าแนวใด
สิได้วางเครื่องวางของสบายมีแต่ยกขึ้นแล้วก็เฮ็ดบันไดขึ้นเลยย่างขึ้นเลย ผู้หญิงก็ได้จับซอยนั่นเนาะนี่ก็ได้
แม่น
คันเฮาปูพื้นนะนะ
แม่น
แต่ความคิดได้แต่ว่าถ้าถามลุงชูนก่อน มันวางยังสบาย
เออก็ได้ย่างง่าย
อืมอย่างง่ายจับง่ายยื่นขึ้นที่จะก็ต่ำๆหนึ่งเนาะ ผู้หญิงก็ได้ซอยไม่ซอยมือ
เฮ็ดหยังอ่ะนะ
พันเอาเลข
พันเอาเลข เมื่อคืนนี่พันเลขเด็ดอยู่บ่เมื่อคืนนี่
อ้าวก็เลขจูดนะฮะ
นี่แต่สองโต้
จุดเลขเทียนนะบ่
อืม
ห้าแปดติ ออกเซยเป็นบ่เมื่อคืนนี่ หากว่ามีไฟซื้อ
อันนี้ก็นักปากซื้อแต่เลขมา
สาหร่ายใหญ่เป็นผู้จูดเนาะเมื่อวานนี่
ได้บ่ได้เบิ่งได้ซื้อแต่แปดหก
โอ้
หกแปด
เดี๋ยวเอาเอาแมวก็มาในเด้อก็ได้เงิน
ซื้อเมื่อวานเจ็ดห้าแปด สามหกแปด
ซื้อเลขเงินในตีนเช้าหัน
ขาดสิบ่ได้เงินเนาะ
รุ่นมันออกออกได้กระทู้มัน
มันจึงสบาย เวลายืนไม่ยืนต่อตายเป็นโลด
ตอบเอาแป้นขึ้น แป้นขึ้นก็เอาไปง่ายแบบ ไม่ได้ติ้งบ่มา
ฮะ โอ้มันจะไปติ้ง ใส่ตัวนี้แห้งบ่ติ้ง
ยืดทั้งหัวแล้ว
เอาอะไรก็ได้
มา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  เด้อเด้อเด้อ
เอาสลับ ก็ได้ เอาแป้เอาเอาไม้อันนี้ขึ้นไปสอดสลับกันแล้วก็เอาแป้นขึ้นไปปูโลดปูว่างไปโลดมันจะใส่นะ
แบบปูเลยบ่ได้
นั่งไหน ปูเลยแล้วมันราคาแล้วตอนเขามุ่งแล้วแล้ว
เออ
นี่แบบเอาขึ้นไปไก่พอได้เหยียบ เหยียบหนึ่งไม้หนึ่งดอก
อันนี้นั่นก็ได้
เห็นบอกมันก็สองอันเขาหมายไว้นะเห็นบอก ก็ได้เขาหมายนะ นั่นนี่
อ๋อตัวนี้เอาไว้ขึ้นนั่งซื้อ
แล้วก็ขึ้น
พูดไปเลย
ตลอด เออ
เอาตัวกลางก่อนเนาะ
อยู่ตรงกันเด้อ ไอโน่ลินไอโน่ ไอโน่ลินอันหนึ่งไว้ ลินในอันหนึ่งมามา เออมาพอได้มา มาพี่ นน โน่ลินแน่ มาลินกันได้ไหม แล้วก็เอาไม้ขึ้นนี่แค่ ไม้ขึ้นตัวนึงจะเหยียบได้ เอาไม้ขึ้นคือมันหายจะนั่งได้
ละมาเมื่อคืนนี้เริ่มใหม่
เอาขึ้นไปไก่สลับกัน
เอาเอาขึ้นอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นตัวตึงออก
โอ้ยเลยไปสลับ
ที่แปดก็ได้ไปเอาตัวใหญ่ก็ดีที่แปดจะมากายก็ได้ ก็ได้นั่ง
ก็ได้มันน้อยกับมันเบา
เออตัวมันตัวมันเบา
ตะปูเอาไปแล้วว่าตะปูน่ะ
เอาหมดแล้ว
แปดขึ้นไปไก่ก็ได้ มาดูไหม มาดิพี่ลูกมาดิพี่ลูก ให้พ่อมึงโน่ขึ้นก่อน
เอาแง่ได้เฮ้ยกะละมัง
ได้แล้ว
เจ้าคือสั่นแท้
ได้อยู่
ได้บ่ ได้ได้นะ
เออถ้ามันขึ้นมาได้ก็ยาได้
ขึ้นมาได้ก็
ขึ้นมาได้แหวแค้นขึ้น
ขึ้นมาได้แล้วก็ต้องขึ้นเด้อ
ย่านอันเจ้าเป็นจังเป็นหยังหะ
เออ จะได้เจ้าสิจ้อง
อืม
ได้อยู่
มาได้แล้วก็ต้องขึ้นนะ บังคับขึ้นเองมาได้
อืม
ได้อยู่
เอ้ มานั่งข้างคอยพี่
เอา ให้มันเอามาหับไม้น้ำบักแคนก่อนให้มันหับไม้น้ำบักแคนขึ้นก่อน
ค่าค่าคนตี
แค้นคือว่าใส่หมวกแค้น
รูดไปหาหมอหลอดพุ่นนี่นะเออรูดไป เอา เออเออเออครับ
โอ้ยย่านขึ้นแล้วผัดแต่คิ้ว
จะว่างลงไปโลดเออท่านนั้นครับ
ย่านมัน
ตอนนี้กำลังขึ้น
ระวังมันหนีบมือได้
ตอกไม้เนาะ
ถอยออกมาเอามากายที่เออคัดมากายเออ
มาบัดนี้เออ
ตอกไม้ค้างเทิงเนาะ
บ่สิขามเนี่ยมัน
ขามมันก็ขามง่ายดอก
ยาที่หนีมือ
ผ้าดิจ้ะเอามาลูก
ได้ผ้าอยู่พู ทอสวมนะ
เบิกก่อนเสียนจะได้
อาจจะบริใส่ธงพายจะบ่ คือว่ามีธงพายอยู่ ขึ้นโค้งเนาะ เวลาที่เพิ่นสีมาปูแป้นตำลังเนาะ ตอนนี้ตอกไม้ค้างเทิงก่อน เอาลุงสูงคือบ่ใส่หมวก <laughs> คือบ่ใส่หมวกวะ
มันบังตามันขึ้นมา
ใบมันใหญ่โพด
<laughs> บังตาวะ
มันมันเพิ่งแล้วมันบังตา ได้ป่ะ
ง่ายบ่บัด
ทาง
หาไม้มากายต้องจะไปแล้วเลย
ตัวนั้นแหละตูดอันนี้ไป
คือนี่ไป โอ้เสียว แล้วเขาชี้ลงแล้วขึ้นไหมตอน
เด้บาหลอดละคานมาอยู่ <laughs>
อ่านที่อ่าน
เอาแม่แป้น
บ่ไม่กายไปนิดนึงได้
แทนยืนยืนแม่แป้นให้ไอ้มั่มไปล่ะ
แทน เอาไม้กายมาให้ให้ในนี่ดูนี่
เอาแม่แป้นขึ้นให้ไอ้มั่มเหยียบ
เออเอาไม้แป้นก็ได้ ไม้แป้นนะ
เอ๊ะกระตูนน้อยน้อยเนาะ ได้ เอาความที่สบายใจ
ทางไอ้มั่มเพิ่นก็สิลงมาเนาะเพิ่นขึ้นสูงบ่ได้เพิ่นย่าน ขึ้นไปฮอดและแข้งขาสั่น
ลงมาขึ้นไหม
ลงมาขึ้นใหม่บ่
อืม
หมอจะขึ้นใหม่แล้ว
คิดว่าลงมายืนใหม่
ตีอีกรอบหนึ่ง
ตัวหนักปี
อ่ะนนท์มาไหมนนท์นนท์ นนท์
โอเค
เออ
นายยาดายังแห้งวัยรุ่น
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อทุกคนเนาะบ่ว่าทางในหรือ
จับวางวาง
เขาเข้าบ่
เอาแค่
เทียบก่อนเด้อมันยำมันบ่เข้า
เบิ่งแกนเห็นมันอยู่ไส
เห็นว่าเส้นมันน่ะ
เสียงกลาง ใส่มันกลางเสา
เออครึ่งกลางเสาใส่ชุดใจกลาง
ไปบีบมันไปบีบมันมันจับนี่มัน
เห็นบ่
ไหนเบิ่ง
จับมัน จับอย่าไปบีบเอาป้าก่อนเอาล้างมือเออ เช็ดมือเสีย
เลย
กลับคืน
ได้บ่
เห็นบ่
อ่ะต่อก้อนเจ้าอ่ะตะบูนี่
สแกลบบ่
ปะรถ
อ่ะ
ปะรถแท่นบ่ต้องจับ ไม่มีจับเลย
มารถแก้กอดเลยเรียบร้อยใส่
เวลาเวลาโอ้ โอ้ยจบไหม
โอ้ย
ค่อยๆตอก
ตอกหล่นจักดอกแล้วนะ
เป็นว่าหมอนี่ตอก
เป่าไปนะหล่นจักดอกแล้ว
ตอกขยับ
ยัง
แม่นบ่เขาเห็นดอนหลายดอก
เฮียมือซื้อ
<laughs> มันหลุดมือมันหลุดมือบ่
มันจุนออกง่ายจุนออกได้ปะ
<laughs>
ตอกตะปูอย่านักหนาไรตีนะมันหนักหนามันก็โคตรแต่ว่า
ขด ขดแล้ว
รู้จักเล็กโคตรกับ ตีถอยหลัง โอ้ย ทอดมันหนักหนาอยู่แล้วมันยังส่งให้มันหนักหนาอยู่มัน
พอพอเป็นสร้างไม้และลูกใหญ่มาลูกก็เป็นสร้างไม้คือกัน
ตอดเป็นไรอันชนนั่นนะมันโผล่ทำไร
บริกายคือ
ฮะ
บริกายคือ
มันไกลคือวะ
แคนละสุดเลยได้นะแคนจะสุดหรือว่าจะ
ตะปูอีกตอกหนึง ตอกเฉลียงนะ
ค่ะนะจกเลยจกดินเลย
มันคือออกเด้อ
ที่ดึงได้แบบ
เออดึงเลย อีก อีกอีก
<laughs> วันนี้คือนะใส่คืองอบป่าเลย
แต่พอดี
ไปไป
รถจะหน้าเด้อ
ใหม่แล้วหมดแล้วหัน
แล้วก็ขึ้นไปก่อน
รถจะหน้าเด้อเออรถจะหน้ามาเด้อ
รจนาไปแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้วนี่
<laughs> รถจะหน้าไปแล้ววันนี้มีแต่เงาะป่า
อ่า
แบ๊ะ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 
หัวป่าบ้าใบ
วันนี้คือเนาะ
เอาอีกบอลลิ้นเลยนะ
อ้าวคือประคองคอเลย
มันได้กระเนียม
แม่สบายดี
สบายดี
มาสวยจับไม้เนาะ
ว่ามันบ่เข้าที่นะ
แล้วก็ไปเห็ดห้องน้ำน้ำปลานางพร้อมนะ
เอาอันเนี่ยเด็กขอเอาเด้อเออไม่ในตีนจะหาเงยทาง
อีกอีกเอาเอามันไปอยู่เอา เอาอีก
ไม่ไม่เบาประมาณ
ไปบอก
ไปไปหน่อยไปน้อยหนึ่งยังอีกน้อยหนึ่งนะ
ยังหน่อยเดียวมั้ง
อืม
อ่ะลูกอ่ะ
ประมาณเส้นหนึ่ง
อ่ะดวง จวกแล้วเมื่อกี้นี่เบิ่งดูในกระติก จำยังคิ้วหูมัน
คอยเตาะได้เด้ออย่ามันเสาติดตีนเสาอะไร ตีนเสาตก
พอบ่
อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง เออ โอเค
พอบ่
อืม
พี่โน่ปวดเหี่ยวเด้อเฮ้ย
เขาไปในห้องบ่คือว่ามันเงี่ยง
ผักบ่ผักบ่ได้
เอาไปเหี่ยวได้กว่าเฮ้ย
ตีนมันหั่นแหละ
นี่เป็นหยังเพราะว่าเราตัดมันบ่เที่ยง
ต่อฮะ นี่ตัว
เนี่ยมันเงียงว่าพี่
เพราะมันไม่มันจะ
เสา
บ่แบบมันนึ่งตีนมันนึ่งนะ
จะปิดคลิปก่อนก็ได้เด้อ
ไม่มันคงไม่มันนะ
ไม่มันโก่งมันสุด
ไม่
อืม
ตึ๊ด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 
ไปแล้ว โอเคแล้วบอก
ติดมันดอน
แต่แล้ว
จะยิงกระต่ายมาปิ้งก่อน
เอามาอบ ไอ้หลอด
เด้นี่
อย่างมาเลยจ้ามาเกี่ยงมาเลยเด้อ
ใกล้ๆนี่
ไปเครื่องตากแดดนี่
บ่ฮู้ อันนี้จักอีหยัง ซ้ำผัดเอาออกเลย
โดยเนาะวันนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกในคลิปต่อไปเนาะโดย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่วิและก็แม่ซี่เนาะทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะ
เห็ด จะนี้ได้แคน ยายแม่ยายแม่
โดยที่
มึงจะเห็ดนี่นั่นได้
เฮ็ดเทือนเฮ็ดซ่านให้แม่สาวดวงเนาะสะดวงก็ขอบคุณแทน
ถึงบ่หันมึงบ่ได้ถึงหัน
ครอบครัวสะดวงเนาะโดยขอให้แม่มีความสุขกายสบายใจเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ขอให้แม่หายจากพยาธิโรคาเนาะ เงินไหลนองทองไหลมาให้เหลือกินเหลือใช้เนาะแม่ลูกมาเท่าใดก็ให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี